สวัสดีครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้ดูให้ชมกันหลายคู่เลยทีเดียว แต่วันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไบรตันเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับว่าใครจะชนะเป็นนัดที่ 2 ของพรีเมียร์ลีกซึ่งอย่างที่ทราบกันนะครับว่าไบรตันชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมแรกมา2-1 ส่วนนิวคาสเซิลชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมน้องใหม่มา2-0 เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับ ไปที่ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านไบรตันกันก่อนนะครับ ไบรตันเกมแรกโชว์ฟอร์มดุบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสามารถคว้า 3 คะแนนออกมาได้แบบเซอร์ไพรส์เลยทีเดียว โดยออกนำไปก่อนถึง 2 ประตูในครึ่งแรกจากพาสคาล โกรสในนาทีที่ 30 และ 39 แม้ว่าครึ่งหลังจะถูกไล่มา 1 ประตู แต่ก็สามารถรักษาสกอร์เอาไว้ได้ จบเกมบุกมาเก็บ 3 คะแนนได้อย่างสวยงาม ซึ่งเกมนี้นักเตะของไบรตันกำลังฮึกเหิมเป็นอย่างหนัก หลังจากโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมแรก จุดเด่นอยู่ที่แดนกลางจะช่วยกันไล่บอลดี แย่งบอลเก่งอาศัยจังหวะฉวยโอกาสทำเกมรุกเร็ว และก็เติมขึ้นไปช่วยกันเยอะทำให้ได้เปรียบกองหลังคู่แข่ง และมักจะมีจังหวะสวยๆในการจบสกอร์อยู่เสมอ นักเตะอย่างเลอันโดร ทรอสซา เดนนี่ เวลเบก และทาริก แลมตี้ มีความเร็วสูง จังหวะที่ต้องดวลกันตัวต่อตัว ก็มักจะเอาชนะได้บ่อยครั้ง กลายเป็นทีเด็ดในเกมรุกของไบรตันที่จะประมาทไม่ได้เลยทีเดียว มาถึงความพร้อมของทีมเยือนนิวคาสเซิลกันบ้าง นิวคาสเซิลเกมแรกเจองานไม่หนักมาก เปิดบานต้อนรับทีมน้องใหม่อย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเกมรุกเดินหน้าลุยเข้าใส่ทีมเยือนแบบไม่ให้พักหายใจกันเลยทีเดียว ช่วยกันวิ่งบีบเพรสซิ่งกันตั้งแต่แดนหน้า จนนักเตะฟอเรสต์เล่นได้ยาก และถูกตัดบอลบ่อยครั้ง สุดท้ายมายิง 2 ประตูในครึ่งหลังจากฟาเบียนแชร์ในนาทีที่ 58 และคัลลัมวิลสันในนาทีที่ 78 จบเกมเอาชนะประเดิม 3 คะแนนแรกได้สำเร็จ เกมนี้นิวคาสเซิลมีสภาพความพร้อมที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ตัวหลักขาดเพียงจอนโจเชวีที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายนัก เนื่องจากแดนกลางตอนนี้กำลังลงตัวมากทีเดียว โดยเฉพาะบรูโน่ กิมาไรส์เด่นทั้งรุกและรับคอยคุมจังหวะได้ดีทำให้ทั้งโจวิลล็อกและโจลิงตันเล่นได้ง่ายมากขึ้น แนวรุกด้านบนยังมีอเลงแซงแม็กซิเมงใช้ความเร็วคอยปั่นป่วนแนวรับคู่แข่งได้ตลอดเวลา ยิ่งมีคัลลัมวิลสันรอจบสกอร์ในกรอบเขตโทษด้วยแล้วก็บอกเลยว่าโอกาสที่จะได้ประตูมีสูงมาก ความน่าสนใจของเกมนี้คู่นี้ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ เจ้าบ้านไบรตันแม้จะเสียตัวหลักไปแต่ระบบทีมยังดีอยู่ นักเตะขยันช่วยกันไล่บอลเล่นกันได้อย่างเข้าขารู้ใจ จุดเด่นจะอยู่ที่เวลาทำเกมรุก นักเตะของไบรตันจะเติมเกมรุกช่วยกันเยอะทำเกมกันอย่างรวดเร็ว ไม่กี่จังหวะก็สามารถเข้าพื้นที่อันตรายได้เลย แต่ก็ยังขาดกองหน้าที่จบสกอร์แบบหวังผลได้อยู่ทำให้บางครั้งก็พลาดโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดาย ส่วนนิวคาสเซิลเกมแรกรูปแบบการเล่นลงตัวมาก วิ่งบีบเพรสซิ่งพร้อมกันทั้งทีมมีหลายจังหวะสามารถตัดบอลกลับมาทำเกมรุกได้อย่างรวดเร็ว และอันตรายอยู่ตลอดเวลา ความคล่องตัวของอเลงแซงแม็กซิแมงช่วยสร้างปัญหาให้คู่แข่งได้ตลอด เกมนี้ทั้งสองทีมเล่นบอลเร็วกันทั้งคู่จะสู้กันได้อย่างสนุก แต่ในจังหวะจบสกอร์กองหน้านิวคาสเซิลยังเฉียบขาดและหวังผลได้มากกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ สุดท้ายจากการวิเคราะห์ก็คิดว่านิวคาสเซิลน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0 หรือ 2-1